สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันเย็นๆพาน้องบิลีฟ มาลำปาครับ เจอ ต่อเต้าลังตุงกัน เต่าเลื่องครับเอาเต่ายาง เจอใน รอย รอยเท้าน้องบิลีฟพอดี ชาบเหยียบ รอยลงน้องบิลีฟลงทางนี้ เขาอยู่ในนี้ในรอยเท้า ต่อเต่าหลังตุง มาดูมา บิลีฟ รอยเท้า น้องบิลีฟลงทางนี้ ชาบเหยียบ น้องบิลีฟวัน บิลีฟ โอ้ยพี่บิลีฟกินยาจัง ไอ้ได้ฮะงั้น หืม โอ้พี่พี่ ชอบเย็บน้องอะไรเดียวนะ ควังควังควัง กินนี้เลย นี่เลยนี่ไอ้เลยนี่ นี่ <laughs> กินยาหนีเปียบายใจ ก๋วยเตือนก็ยังยาหนีเปียก็ยัง น้องนำโชค พี่บีพี่บีลีฟชาบเหยียบ ชาบจน ได้ ไปไปไปเออไปไปไป ไปกิน อืม นิดเดียวเหยียบจม จมแน่ๆเลยนะนักอันเบาวิวของเบบี้ลีฟเหยียบ อยู่ในรองรองรอยตีน เบบี้ลีฟพอดี เออน้องนำโชค อืมขึ้นมา อืม เดินเลยก็ เป็นเพศเมียครับ เป็นเพศเมียถ้าเพศผู้ออกเข้าจะลุมตรงนี้เข้าจะลุมครับนี่เพศเมียตรงนี้เข้าจะ นูน อยู่ภูเก็ตครับ อยู่ในรอยนี้พอดีเล็กเดียว อยู่ในรอยเท้าพี่บิลีฟ วัน เจ้ารถถังน้องนำโชคเจ้ารถถัง โอ้ย ดีไม่ตู้ปีบีรีบเหยียบเล็กเดียวไอ้ยานิดเดียวน้อง เอ้า อืม ครับขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.